ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบสืบกันมาณ โอกาสการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็เป็นปริศนาในชีวิตในพระธรรม คำสอนในสิ่งที่เราจะต้องน้อมมาสู่การพิจารณาของการใช้ชีวิตกัน สิ่งที่ได้ เราเรียนรู้ชีวิตกันมา ในยุคเก่าผ่านพ้นไปนี่นะครับคือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะวันนี้พวกเรา ก็ตั้งกำลังใจ ให้เกิดกุศล ให้ยิ่งขึ้นไปนะครับ ยามเช้ากลุ่มบ้านสวนเรือนธรรมก็มีกิจกรรม ตาเตรียม เข้าของต่างๆเพื่อจะให้เกิดการสร้างกุศลนอบน้อม ถวายแก่พระสงฆ์เป็นพุทธบูชากัน ก็ทำให้กิจกรรมเหล่านี้ณบ้านสวนเรือนธรรม เปิดความเป็นมงคลให้พวกเรานั้นน้อมระลึกคุณงามความดี ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ในคุณของบิดามารดา ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเรา เพื่อจะสร้างแนวทางของชีวิตของกำลังใจ เปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้นให้เกิดความสะอาดหมดจด ปาณีตยิ่งขึ้น อย่างนี้ก็เป็นการตั้งกำลังใจและก็ตรวจสอบพฤติกรรมของพวกเรา แต่ละรูปแต่ละนามแต่ละบุคคล แต่ด้วยเหตุดังกล่าวนั้นผู้พูดเอง ก็เกี่ยวข้องกิจกรรมเหล่านี้ มาหลายการหลายเวลาหลายปีทีเดียว ก็ทำให้เห็นบุคคลเป็นพุทธบริษัทสี่ ที่มีความปรารถนาต้องการจะเรียนรู้พระธรรมกัน ก็จะสามารถพัฒนาการด้วยกายวาจาใจ นะให้มีการเข้าถึงกระแสการออกจากทุกข์ หรือทุกข์ดับไปนะครับ เหล่านี้ก็ประกอบไปด้วยสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ย ก็ต้องมีทั้งภายนอกแล้วก็มีภายใน จะเห็นว่าการที่เราได้แอบสังเกตพฤติกรรม กลุ่มบ้านสวนเรือนธรรมในการประกอบอาหารบริโภคกันก็ดี ในการเสวนา สิ่งต่างๆที่ได้มีการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก็จะเห็นว่า บุญเก่าหรือกรรมเก่าหรือเหตุของการสร้างกรรมใหม่ๆ ก็ทำให้พวกเราได้เห็นความรู้สึก การน้อมพิจารณาชีวิตกันนะครับ ชีวิตกันเนี่ยจะเห็นว่าบางท่านหลายท่านหลายคนทีเดียวที่ไม่สามารถจะเดินทาง ชีวิตนะไม่ผ่านพ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปได้ ก็มีมากมายตามที่พวกเราได้มีโอกาส แวะไปร่วมกิจกรรมงานสีดำกัน ทีนี้จะเห็นว่าถ้าท่านหนึ่งท่านใดหลายท่านหลายคนพุทธบริษัทสี่ซึ่งผ่านพ้นหลุดรอด เข้าถึงพุทธศักราชใหม่ได้ก็ขอให้เราทั้งหลายนั้น ตั้งความเป็นมงคลให้กับตัวเรา นำพัฒนาให้ยิ่งขึ้นปาณีตขึ้น นะครับ เหล่านี้ก็เป็นเรื่องของการสั่งสมบุญบารมีนะครับ บุญบารมีฝ่ายกุศลนั้น ไม่สามารถจะเป็น รูปธรรมให้เราแตะต้องได้ แต่เราสามารถกระทำแล้วเกิดความสุขเกิดความมั่นใจ นะครับ เกิดการเชื่อมั่นตามความเป็นจริงที่เราได้ประพฤติปฏิบัติตนนะครับ เหล่านี้ก็จะเห็นว่าต้องใช้ความเพียร ในการที่จะขยันเรื่องราวของการเรียนรู้ การพัฒนาตั้งแต่วัตถุภายนอก นะครับ จะเห็นว่าถึงแม้ว่าการเวลาเปลี่ยนไปร่างกายก็จะเสื่อมถอยลงไปนะครับ เด็กเยาวชนก็จะเจริญเติบโตขึ้น นะครับก็ต้องคิด ฝักใฝ่นะครับเรื่องราวของทางกุศล ก็จะนำไปให้ชีวิตของเราไม่ขาดตกบกพร่องมากเกินไปนะครับ สิ่งเหล่านี้นะฮะผู้พูดได้มองดูเนี่ยจากตำนานจากสิ่งที่เราได้ใช้ชีวิตกันมาเนี่ยแหละครับ สิ่งที่เรามุ่งมั่นเนี่ยแล้วก็เชื่อถือโดยการกระทำนะครับไม่ได้เชื่อเพราะว่า มีผู้หนึ่งผู้ใดบอกว่าให้เชื่อ แต่เรานั้นได้น้อมการเรียนรู้คุณงามความดีแล้วก็เกิดการยอมรับความเป็นจริงในคุณงามความดีเหล่านี้ ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ตรัสรู้มาและก็ให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ นะมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จะทำให้เราก็จะเห็นว่า มนุษย์เราเนี่ยเกิดมาเนี่ย จะเห็นว่าเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างว่องไว ก็ตามนะครับ ทีนี้จะเห็นว่าด้วยความไม่ประมาทพวกเราก็จะมีการเรียนรู้ กายวาจาใจเรียนรู้ปัจจุบันการที่เรากำหนดการพิจารณาตัวเราเอง เหล่านี้แหละครับที่ทำให้ เกิดความมั่นอกมั่นใจ ที่จะยกย่องกำลังใจตัวเอง นะครับ นั้นตามที่คณะกลุ่มบ้านสวนเรือนธรรมเนี่ยอาจจะเห็นว่าก็มีกำลังใจนะครับที่จะเดินทาง มาร่วมกิจกรรมส่วนหนึ่งนะครับของพุทธบริษัทสี่ นะครับจะเห็นว่า ก็ได้น้อมต่างคนก็ต่างมีความคิด มีการเรียกมีประสบการณ์ตามความเป็นจริงกันนะครับ เหล่านี้แหละครับก็จะทำให้เห็นว่ากิจกรรมต่างๆนั้น เราแทบจะไม่ต้องบอกนะว่าทำอย่างนี้เป็นผลอย่างไร ทำอย่างโน้นเป็นผลอย่างไรนะครับ เหมือนกับเราที่ได้ย้ำพูดย้ำกระทำกันนะครับเรื่องการทำไร่ทำนา เรื่องการทำคุณงามความดี และแต่หากว่าใจของเรา ไม่ตั้งมั่นคุณงามความดีก็จะปล่อย ให้ไหลไปสู่ เขาเรียกอโคอโคจรหรือสิ่งที่เป็น กระแสไหลไปสู่ที่ต่ำนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ทวนไม่ต้านไม่ระลึก ในคุณงามความดีเนี่ยก็ทำให้เราผิดพลาดในชีวิต กันได้เหมือนกันนะครับ จากเราที่ได้ยินได้ฟังคณะกัลยาณมิตรเราได้พูดจากัน ว่าเรื่องราวของญาติพี่น้อง ล้มหายใจจากกันไปนะครับ ก็มีการระลึกหากันนะครับว่าเอ๊ะทำไม ตายแล้วจิตใจหรือวิญญาณนั้น ไปสู่สุคติหรือยังใช่ไหมฮะ ก็พูดจากันไปตามรูปลักษณะบ้านสวนเรือนธรรมนะครับ สังเกตดูการพบปะกันการศึกษาหาความรู้แลกเปลี่ยนกันนั้น ก็เป็นเรื่องของการพัฒนา ให้เกิดคุณประโยชน์สืบทอดลูกหลานของเรานั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากแต่เห็นว่ากิจกรรมเหล่านี้ เราก็ก็ทำด้วยความปราณีตยิ่งขึ้นนะครับ เช่นอาหารบริโภคเราจะเห็นว่า แม่บ้านหรือคณะที่ได้ประกอบอาหารบริโภคนั้น ก็มีความตั้งอกตั้งใจที่จะทำให้อาหารนั้น เกิดความถูกอกถูกใจนะครับซึ่งกันและกัน เหล่านี้ฮะจะเราจะเห็นว่า คุณงามความดีนั้นแทบจะไม่ต้องบอก แต่เรื่องราวของจิตสำนึกเขามีความปรารถนาจะให้ความสุขภายนอก กันโดยธรรมชาตินะครับ จะเห็นว่าผู้พูดเองเนี่ย ก็มีความรู้สึกยินดีน้อมอนุโมทนา ในกำลังใจที่ท่านทั้งหลายที่มีความตั้งมั่น ที่จะเก็บรายละเอียด แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเป็นแนวทางการใช้ชีวิตสืบทอด ปัจจุบันและก็ตลอดไป จะเห็นว่าสิ่งที่เรานั้นต้องระลึกเสมอก็เรื่องราวของการสร้างศีลสมาธิ แล้วก็ปัญญานะครับ จะเห็นว่าถ้าเราพูดถึงปัญญาเนี่ยเราต้องน้อมเรื่องราวของความเป็นจริงนะครับว่าเอ๊ะที่เราพูดกันอยู่ประจำ สติมันคืออะไรนะครับ ปัญญานั้นหมายถึงอะไรนะฮะ ตัวที่เรา รู้ตัวรู้ตนเห็นตัวเห็นตน การละการวางเนี่ยเขาละกันแบบไหนอย่างไร ในการละวางเนี่ยก็ขึ้นเป็นระบบ การนึกคิดไปก่อนนะครับ การยับยั้งชั่งใจเขาเรียกละวางแบบการนึกคิดมีการยับยั้งชั่งใจ ใช้พระธรรมเข้ามาประคับประคอง เพื่อไม่ให้เกิดจิตใจของเราเกิดความเศร้าหมอง กับการที่ได้มาแล้วก็เสียไป แล้วก็ไม่ได้อย่างใจนะครับ จึงใช้พระธรรมเนี่ยเป็นเครื่องประคับประคอง เรียกว่าปล่อยวางด้วยความนึกคิดด้วยพระธรรมคำสอน ถ้าอย่างนี้ก็เป็นพื้นฐานเบื้องต้นของการเรียนรู้พระธรรมนะครับ มีการฝึกสติระลึกระวังนอบน้อมคุณงามความดี ในการยับยั้งชั่งใจนี่เองใช่ไหมฮะ ถ้าหากว่าเรานั้น มีการฝึกฝนอบรมตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันการ มากๆขึ้น เราก็จะรู้ทันสภาวะของร่างกายที่เกี่ยวข้อง สิ่งต่างๆนะ และก็จิตใจของเราที่แปรปรวน เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา ถ้าเรามีสติติดตามรู้จักสิ่งที่เป็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริงของกายและใจตัวเราเองนั้น เราก็จะไม่ต้องใช้การควบคุมบังคับนะครับ แต่เรานั้นจะรู้จักสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง ว่าร่างกายนั้นได้รับแรงกระทบจากทวารต่างๆจากบุคคลหนึ่งบุคคลใด นะชี้นำหรือจะบอกกล่าวด้วยวาจา ทำให้หูของเราได้ยินตาได้เห็น แล้วก็ส่งผลให้เกิดความทุกข์ในใจของเรา นะ ความพอใจบ้าง ความไม่พอใจบ้างอย่างนี้ สิ่งนี้ถ้าเราตามรู้จักหรือรู้จักสิ่งที่เกิดขึ้นในกายรับเข้ามาส่งให้จิตใจของเรารับรู้ปรากฏนั้น เรียกว่าเราเห็นสภาวธรรมนะครับ เข้าถึงสภาวธรรม ไม่ได้หมายถึงเราต้องควบคุมเหมือนตัวแรกๆ แต่ตัวที่สองนี้หมายถึงมีการเข้าถึงสภาวธรรม ก็จะทำให้เรา เห็นความเป็นจริงในจิตใจของเราว่าสิ่งที่เกิดนั้นเป็นทุกข์ นะเข้าไปสู่กระแสใจ เมื่อกระแสใจเป็นทุกข์จะเห็นความไม่เที่ยงในจิตใจของตัวเรานะครับ ก็ผ่านไปสู่การปรุงแต่ง แต่ขณะที่เรานั้นมีการเรียนรู้หรือรู้ทันสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นทุกข์ในใจอย่างนี้ ก็จะทำให้เห็นความไม่เที่ยงเกิดขึ้นในใจเหมือนกัน ใช่ไหมฮะ เมื่อเราเห็นความไม่เที่ยงที่เกิดขึ้นในใจของเราอย่างนี้ เรียกว่าเรานั้นรักษาเกิดขึ้นโดยธรรมชาติที่เป็นไป พอเราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจอย่างนี้ จะเห็นว่าการปรุงแต่งก็ไม่ถึง ทุรนทุรายนะ จะเห็นว่าเกิดสะดุ้งสะเทือน เล็กๆน้อยๆ นะฮะ ไม่ได้เกิดการหวั่นไหวสะเทือน เนื่องจากว่าเรานั้นมีสติรู้จักสิ่งที่เกิดความไม่เที่ยง ในจิตในใจของเราอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเนื่องจากเทศกาลพุทธศักราชใหม่อย่างนี้ ก็ขอให้เราได้ตรวจสอบจิตใจตัวเราเอง ตรวจสอบเรื่องราว ตรวจสอบเรื่องราวที่เรา ได้ผ่านมาจากปีที่แล้วเนี่ยนะครับ มาสู่ปีใหม่ปีนี้ ก็ให้เรานั้นมีการพัฒนานั่นเองนะครับ พัฒนาว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเป็นอยู่อดีตแล้วก็ปัจจุบันนี้ เราเป็นอย่างไรนะ เห็นจิตเห็นใจเราหรือยัง ถ้าเรายังไม่เห็นจิตเห็นใจ เราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เราก็ไปทันความคิดของเราหรือไม่ ถ้าหากว่าเรานั้นทันความคิดของเราเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถเข้าใจความคิดแห่งความไม่เที่ยง ในความคิดของเราเหมือนกันนะครับ พอสติไปรู้จักการนึกคิดเนี่ย เราก็จะเห็นความไม่เที่ยงจากความนึกคิดของเรานะครับ เดี๋ยวดูปั๊บ ดูปั๊บไม่เที่ยงดับลง หยุดการคิดนึก นี่แหละครับ จะเห็นว่าเป็นสาระเป็นการที่เราเรียกกันว่าเป็นสังขารปรุงแต่ง ก็เป็นส่วนนี้นะที่เราปรุงแต่ง บางทีเราได้ยินเรื่องดี การปรุงแต่งของเราก็เป็นเรื่องร้ายก็ได้นะครับ บางทีเราได้ยินเรื่องไม่ดี การปรุงแต่งของเราก็เป็นเรื่องดีก็ได้ เพราะเป็นเรื่องเราจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น เป็นสองทางเสมอนะครับไม่ได้ทางเดียว ใช่ไหม ถ้าไม่มีสิ่งที่เกิดขึ้น เข้ากระทบจิตใจของเราให้เกิดสภาวะแล้ว เราจะยังได้ยังไงว่าจิตใจของเราเนี่ย มีการยึดมั่นถือมั่นแค่ไหน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจึงมีคุณ ในกับสิ่งที่กระทบกระทั่ง นะครับแต่เราจะจะคิดว่าเป็นโทษอย่างเดียวต้องมีคุณด้วย และสิ่งที่เราประกอบหน้าที่ต่างๆที่เราดำเนินชีวิตกันเนี่ย นะปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นว่า เรื่องราวของการประกอบสัมมาอาชีพนั้น เราก็ขาดตกบกพร่องบ้าง เราก็มีความได้มาเสียไปบ้าง แล้วก็บางท่านก็เจริญรุ่งเรืองบ้าง ก็เป็นวาระบุญวาสนาของแต่ละบุคคลนะที่มีการสั่งสมไว้ แต่ปัจจุบันก็ดีอดีตก็ดีนะครับ ก็จะทำให้ประกอบสัมมาชีพ ทำมาค้าขายพอเลี้ยงชีพ แล้วก็สามารถเอื้อเฟื้อแบ่งปัน นะสังคมได้นะประคองประคับประคองไปนะให้ มีการดำเนินชีวิตดูแลบุพการี ดูแลคุณของพระรัตนตรัยนะครับ เหล่านี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องน้อมระลึกระมัดระวัง นะฮะเราจะเห็นว่าการระลึกระมัดระวังนั้น มีคุณประโยชน์ต่อเรานะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรายกเราย่างเราเคลื่อนไหว เราพบปะคู่คน มากน้อยแค่ไหน เราก็จะเห็นว่ามีการเกิดขึ้น มีการตั้งอยู่มีการดับไป เด็กรุ่นใหม่ก็เกิดขึ้นมาเราก็ได้พบได้เห็นกันนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีการพัฒนาเจริญเติบโต แล้วก็เสื่อมถอยลงนะครับ สู่วาระของการเตรียมพัดพรากจากกันไปทุกวี่ทุกวัน ใช่ไหม เหล่านี้เราจึงต้องมีการตักเตือนตัวเราเอง เรื่องพุทธศักราชใหม่ที่เราครองเข้ามาครองเราจึงต้องสร้าง กำลังใจของเราให้เป็นสิริเป็นมงคล โดยมีพระพุทธเจ้านั้นเป็นประธาน มีพระธรรมเป็นเครื่องระลึก มีพระสงฆ์เป็นเครื่องการกระทำนะครับ เห็นว่าเหล่านั้นก็ เรียกร่วมมือกัน นะร่วมกิจกรรมร่วมมือกัน พบปะสร้างกำลังใจนะครับให้ พวกเราพุทธบริษัทสี่นั้น ทบทวน ต่างๆนานาเรื่องราวของการที่ใช้ชีวิต ปีที่ผ่านมานะครับ และเราจะเริ่มปีใหม่เราก็ตั้งกำลังใจใหม่ปีนี้ เราก็จะเรียนรู้ชีวิตของเรานะครับ สร้างสมบุญกุศลทั้งภายนอก แล้วก็ภายในสืบเนื่องไปเรื่อยๆนี่แหละครับพวกเราพุทธบริษัทสี่เนี่ยเป็นคนที่มีโอกาส ได้ยินได้ฟังได้เห็น ได้มีการกระทำนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบตัวเราเองนะครับ ตามเหตุการณ์ที่เรากระทำ เราก็สามารถตั้งคำถามแล้วก็ตอบคำถาม สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่อดีตนะครับ แล้วเราจะตั้งมั่นในพุทธศักราชใหม่เนี่ย เราจะต้องติดตามให้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นกำลังใจพวกเราในยุคสมัยแบบนี้ เราจะเห็นว่าโลกนั้นเจริญมาก แต่สิ่งที่เราได้เห็นกัน ก็เรื่องกำลังใจ ที่เสื่อมถอยลงไปนะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้อง ฟื้นฟูกัน ก็เป็นเรื่องปลูกฝังแนวทางในพระธรรมคำสอนนะครับ และคุณงามความดี ดีอย่างไรดีก็คือการไม่ทำร้ายตัวเองและทำร้ายผู้อื่น ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ นะครับ และถ้าจะดียิ่งขึ้นเราก็ต้องฝึกสติ รู้จักตัวเราให้มากขึ้นนะครับ กายใจเป็นอย่างไรนี่แหละครับ นะเมื่อเรามีสติหรือฝึกสติขึ้น เราก็จะสามารถนะหรือดูต่อไปว่าจิตใจของเราเป็นทุกข์จริงหรือไม่ หรือว่าเรารู้จักสิ่งที่เป็นความนึกคิดของเรา คิดดีคิดร้ายคิดกุศลอกุศลนั่นเองนะครับ นั้นจึงได้มีโอกาสนะปีใหม่แล้วก็ขอน้อมนำคุณงามความดีทั้งหมด ทั้งปวงทั้งหลายที่เราเรียนรู้ ในพระธรรมคำสอนกันนี่แหละครับเอามาชี้นำ เอามาระลึกกันนะครับ เพื่อจะทำให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ นะมีจิตใจที่มั่นคง ไม่เสื่อมถอยนะครับห้าวหาญ มากขึ้น จะเห็นว่านะคนที่มีการฝึกฝนเนี่ยจิตใจมั่นคงห้าวหาญ สง่างามนะครับจิตใจจะเด็กเป็นอย่างนั้นแต่ร่างกายก็มีการเสื่อมมีการถอย มีเสื่อมสภาพไปดับไปนั้นเป็นเรื่องปกติ ของพวกเราพุทธบริษัทสี่ด้วยกันเนี่ยนะครับ นะพวกเราจำเป็นมากนะที่เราจะต้อง มีการกระทำเนี่ยนะครับ ใช่ไหม เช่นตัวอย่างนะจะเห็นว่า เทศกาลเมื่อตอนคริสต์มาสที่ผ่านมาเนี่ยนะ หลายคนก็ตื่นให้พรอวยพรซึ่งกันและกันนะครับ ทีนี้โลกสมัยใหม่เนี่ยเป็นโลกที่ไอที ซึ่งสามารถสื่อสารกันแตะต้องกันเนี่ยในเวลา ไม่นานแวบเดียวนะฮะ เรานี้จะเห็นว่ากำลังใจคนนั้น การที่ผ่อนคลายเนี่ย ก็ด้วยเหตุของอะไรความมุ่งมั่นเหมือนกัน แต่ด้วยความผ่อนคลายในกระแสโลกเนี่ยเป็นเรื่องราวของวัตถุ นำหน้าใช่ไหมครับ แต่หากว่าเอากระแสธรรมนำหน้าก็เป็นกระแสที่ทางใจนะครับ เห็นว่ามนุษย์เราเนี่ย การใช้อาหารปัจจัยสี่เนี่ยเป็นยารักษาโรคไปในตัว เท่าที่เรา สังเกตดูนะครับ พืชผักผลไม้เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องสำคัญมากที่เราจะต้องน้อม อาหารบริโภคนั้นปราศจาก ของมีพิษหรือไม่ เนี่ยอากาศที่เราหายใจเข้าไปเป็นอย่างไร พยายามนะพยายามที่จะน้อมถึงธรรมชาติชีวิต และเราก็ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติใช่ไหมครับ เหล่านี้นะครับเป็นของเป็นกำนันเป็นกำลังใจนะครับ คุณงามความดีเนี่ยมีหลายเนื้อนะครับเนื้อสิ่งที่เราใช้คุณงามความดีควบคุมการกระทำใช่ไหม แล้วก็ไปสู่เห็น ความเป็นจริงความไม่เที่ยงในกายในใจใช่ไหม แล้วก็เข้าถึงการเรียนรู้ธรรมชาติความจริง ยึดไม่ได้ ก็คือพระธรรมคำสอนใช่ไหมฮะ เหล่านี้แหละครับประกอบไปด้วยมหาสติหรือสติสัมปชัญญะนั่นเองทำให้ เราได้พูดจากันเนี่ย ก็ด้วยเหตุของการ ศึกษาพัฒนาควบคุมพฤติกรรมแลกเปลี่ยน สิ่งต่างๆเหล่านี้ ใช่ไหม เมื่ออากาศเย็นๆอย่างนี้พวกเราต้อง ยอมรับว่าจะต้องมีการดูแลสุขภาพนะครับ เห็นว่าสุขภาพต้องดูแลรักษา ใช่ไหม แล้วเห็นได้ยินข่าวกันว่ามีโรคภัยไข้เจ็บกำลังระบาดกันอยู่เราก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ใช้น้ำร้อนน้ำอุ่นเนี่ยการ ป้องกันต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ ทั้งกระแสโลกก็ต้องกระทำทั้งกระแสธรรมก็ต้องมีการเรียนรู้พัฒนาควบคู่กันไปนะครับ ชาวโลกเราเนี่ยก็มีความปรารถนาอันเดียวกันก็คือความสุขกายสุขใจนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเป็นชาวพุทธบริษัทเนี่ยเราต้องการ เข้าถึงการยกใจออกจากการยึดมั่นถือมั่น อันนี้เป็นของฝันนะพุทธบริษัทสี่เรา ก็สมควรนะครับแก่เวลาที่เราได้พูดจากันในวันปีใหม่อย่างนี้ ก็ขออวยพรให้พวกเราโดยอำนาจของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับบันดาลให้พวกเราพุทธบริษัทสี่นั้นจงมีกำลังใจเข้มแข็ง เรื่องการเรียนรู้คุณงามความดีแล้วก็ปฏิบัติตนให้ดียิ่งยิ่งขึ้น เพื่อจะให้เรานั้นเข้าถึงศีลสมาธิปัญญากันนะครับ โดยทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ